อยากประกอบโดรนซิ่ง แล้วรู้หรือยังว่าโดรนซิ่งมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง แล้วมาทำความรู้จักกับ สิบสาม อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบโดรนซิ่ง หรือเรียกว่า FPV Racing Drone มีอะไรกันบ้างกับสอนประกอบโดรนซิ่งกับ ดี เจ Drone สำหรับอุปกรณ์ สิบสาม อย่างนั้นนะครับของการประกอบ FPV Racing Drone นั้นประกอบไปด้วยดังนี้ครับ หนึ่ง เฟรมหรือโครงนะครับ สอง FC ครับบอร์ดควบคุมนั่นเองครับ สาม อี เอส ซี ครับ Speed Control นั่นเองครับ สี่ Motor ครับผม ห้า Prop หรือว่าใบพัดนั่นเองครับ หก Camera หรือกล้องครับ เจ็ด vtx ครับ ตัวส่งภาพ video transmitter ครับ แปด antenna หรือเสาส่งสัญญาณนั่นเองครับ เก้า Receiver ตัวรับสัญญาณ control ครับ สิบ แบตเตอรี่ เอาไว้ใส่กับลำนั่นเอง สิบเอ็ด วิทยุครับ เอาไว้ควบคุมการบิน สิบสอง Goggle หรือแว่นนั่นเองฮะ และ สิบสาม Charger ตัวชาร์จนั่นเองครับ ก่อนจะอธิบายนะครับ อยากให้เพื่อนๆเคาะหน้าจอ สอง ทีครับ เพื่อกดหัวใจ หรือกดหัวใจ กดมาเป็นเพื่อนกันครับ ไปกันต่อครับสำหรับ สิบสาม อุปกรณ์ครับประกอบด้วยเฟรมนั่นเองครับ เฟรมก็คือตัว rack นะครับผม ตัวคาร์บอนนะฮะที่จะเอามาใช้ในการประกอบนั่นเองครับ ซึ่งบางเจ้านะครับก็ใช้เป็นพลาสติก ต่อมาคือ FC ครับหรือ Flight Control เอาไว้ควบคุมการบินเหมือนสมองนั่นเองฮะ ซึ่งตรงนี้คือส่วนสำคัญในบทต่อไปนะครับ จะมาเรียนเรื่องการอ่านไดอะแกรมของ FC หรือ Flight Control นั่นเองครับ สาม อี เอส ซี หรือ Speed Control เอาไว้ควบคุมกำลังของมอเตอร์ ให้บินตามใจที่ Flight Control ควบคุมมานะครับ และสั่งการมายัง อี เอส ซี เพื่อให้กำลังของมอเตอร์นั้นบังคับตามใจเรานั่นเองครับ ต่อมาคือมอเตอร์ครับ เอาไว้หมุนนะฮะให้โดรนทำงาน และตามมาด้วย prop ครับคือใบนั่นเองเอาไว้ติดกับมอเตอร์นั่นเองครับ ต่อมาคือ camera ครับคือกล้องนั้นเอาไว้มอง เอาไว้เก็บภาพและส่งสัญญาณนะครับ ส่งไปยัง vtx ครับ ซึ่งจะส่งตรงนั้นมาที่เสาสัญญาณ และก็ส่งมายังภาคพื้นดินครับ ตัวต่อไปคือ receiver คือการรับสัญญาณวิทยุบังคับนั่นเองฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ใส่มาในลำ ซึ่งจะมีเจ้าเรดิโอก็คือวิทยุครับ เอาไว้บังคับนั่นเองฮะ ซึ่งเราอยู่ภาคพื้นดิน แล้วก็รับภาพโดยใช้ goggle ครับ หรือว่าแว่นตานั่นเอง และสุดท้ายนะครับก็เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ นั่นก็คือเครื่องชาร์จนั่นเองครับ และนี่ก็คือ สิบสาม อุปกรณ์ครับที่มีความจำเป็นนะครับผม ในบทต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการประกอบ แล้วก็ค่อยๆ พีคกันขึ้นมาครับ เป็นยังไงคอยติดตามกันนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์อย่าลืมกดรูปหัวใจกด favorite เก็บเอาไว้นะครับ และอย่าลืมกดมาเป็นเพื่อนกัน เรายังมีคลิปดีๆอีกเยอะมากนะครับ ใครมีคอมเมนต์คอมเมนต์กันเข้ามา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ